เดี๋ยวให้ชมบรรยากาศด้านบน อีกทีหนึ่งนะครับ ชมบรรยากาศตรงถนนอัสสะเล็กน้อยกับ บรรยากาศโดยรอบนะครับ ก็จะประมาณนี้แหละครับ บรรยากาศ ก็จะให้ชมโดยรอบก็